เชิญป.1 เดี๋ยว ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งครับไม่ต้องวิ่งค่อยๆค่อยๆ เธอไปข้างในนั่งก่อนชิดในเลยนั่งก่อนไปในเข้าไปใน คนก็เข้าลำบากเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในก่อนครับเพราะว่าข้างนอกนี้เข้าลำบาก โอเคครับ เธอไปห้องเธอห้องเธอมาทางนี้ลง
ไปค่ะครูน่ากินจังเลย ครูมานั่งอะไร บอกครูไปนั่งอะไรตรงนั้น
จับดีๆนะข้างๆนะ เอาบ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายคนไปทีหลังเราเลย ลาก่อน เดี๋ยวจะมีรถมารับตอน6 โมงเย็นเด้อ ล้อเล่น
เรื่องเนี่ย
โอเคเดินทาง บ๊ายบาย <laughs>